สวัสดีครับทุกคนนี่ผมท่านชายเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงกับพี่สาวผมอีกเช่นเคย
เห็น
เห็นไหมตรงบ้านอ่ะ
อย่าบังเอ้ยอย่าบัง
เฮ้ยโทษ
อย่าบังแป๊บนะ
เอาได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อีกเหรอสองเออมีสองมีสองตัวพี่คิมข้างบนบ้าน
เอานี่ไงพี่กำลังจะไปเอาเขาอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตุ้มขึ้นขึ้น
ไป ปืนมาอุ้ยไปสองตัวสามตัวพี่คิมไม่ใช่สองตัวสี่ สี่ตัวต่างหาก
จริงเหรอ
โอ้คนละตีอีกแล้วพี่คิม ลอยหลัง เห็นไหม
ลงไป
ว้าว
ลงไป ลงไปลูกแม่
เขาลงมาเหมือนกันพี่คิม
แป๊บแป๊บ โอ้โห
โอ้ยืนจึ้งอ่ะ
เขาหลุดเหรอ
ป้าโหสุดยอดเลยอ่ะ
กระสุนพี่หมดใช่ พี่เอาไม่ได้วะ
ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
คนหนึ่งอ่ะ ฮะ
กระสุนพี่หมด
เขาจุบกันน้องขึ้นมาเหรอ
ใช่
ซื้อเสร็จพี่ผมไปเลยสิครับ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
ยังมีอีกนะ
ไหนวะ
เอ้าเอานี่ไงหลบเหรอหลบเหรอเอ้ย
ขอกระสุนรูดได้ไหม
เก็บเลยพี่คิม มันมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ชุบกันได้หรือเปล่า ตรงไหนโอ้ยทุกคนพี่พี่ไม่ได้พากเลย
มันมีอีกตัวหนึ่งพี่คิมรอดได้เห็นเมื่อกี้
โอ้โหเพื่อนเป็นกล่องกันหมดแล้วเฮ้ยตอนแรกคิดว่าเพื่อนยังอยู่นะ
พี่คิมคนเดียวเลย
โอ้ไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่ไม่ทำแบบนี้หรอกพี่หนีไปนานแล้ว
พี่คิมเหลือคนเดียวเลย
หวังว่า จะไม่โดนกระสุนค่อยยอกหน้านะ ใครเกิดขึ้นได้ก็เกิดก่อนเด้อมือสั่นแล้ว
ณจุดนี้ใครเกิดก่อน
เดี๋ยวพี่ชูบองเดี๋ยวพี่ชูบอง
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ชูบองพี่ขอ
แต่ภาพเมื่อกี้
ใช่ไม่ได้ยินเสียงด้วยไอ้ประเด็นมันเล่นยากเดี๋ยว ชุบก่อนเดี๋ยวมาจะมาขิงคนดูใหม่
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นอยู่กกมะพร้าว
ได้ใช่ไหมอ๋อผมได้เหรอ
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ไป จะบวกนะคนข้างล่าง
ไอ้วอลเดี๋ยวผมจ่อยไหม
พี่จอดแล้ว
ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจ่อยให้อีกไม่นะข้าง
เฮ้ย
ข้างบนน่ะ
โอ้โหเขายัดเพื่อน เอาหน่อย
ล้มล้มแล้วล้มแล้วล้ม
ชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อนลูกพี่
ไปไปแล้ว หุยเพื่อนเพื่อนผมมาแล้วเพื่อน
เพื่อน โอ้โหซ้ำยังไงไม่ให้โดนศัตรู <laughs> โคตรจะโหดอุ้ยปืนนี้ แม่นบอกเพื่อนของดีอยู่เด้ ต่อให้เราเล่นนะชาย
โอเคโอเค
ไม่ได้เสียงนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ตัว
อ่ะทิ้งให้สองลูกเด้อ
ขอบคุณครับ
เก็บเอาเลยได้ปะ
ได้แล้ว
โอเค
ข้างหน้า
ใช่มีโคโน่ไหม
ว้าวโคโน่เหรอมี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 เห็นไหม
อุ้ยคนนี่หว่า พี่ว่าแล้วต้องเป็นคน
ซ้ำครับสองตัวเด้อ
สายตา
เพื่อนเขาเนี่ยคนที่แบบเกิดลงมานะคิม
อุ้ยตกใจมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะ
ข้างหน้าตรงดุง เล้าหน่อยพี่คิม
ข้างบนนี้
เสร็จแล้ว
เขาจะดวลปืนกับพี่ไง
เยอะนะเนี่ย
ไปเถอะไม่บวกดีกว่า
เขาลงมาแล้วพี่เขาลงมาแล้ว
โอเค ไม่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 ลงก็ลงก็ไม่บวกไม่บวกใช้ไม่บวก
ไปโอเคไปไปไป
ไม่บวกไม่บวกไม่บวกบวกไม่ได้เข้าวงเข้าวง
วงมาแล้วตัวเนี้ย
เข้าวง ดูสิ
ข้างหน้าพี่คิมคนคนคนเขาลงมาด้วย
หลายตีนะประเด็น เสียงสั่นใช่
อุ้ยไอ้ห้องนี่คือลอยอ่ะ
ถอยมาฝั่งนี้
ไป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 
โอ้เยอะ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 
โอ้ โอ้ยไม่นะ
เยอะไอ้ไอ้ทำไมไอ้ไอ้โบ
ไอ้พอผมหมดเมื่อกี้ผมตั้งบ้างเมื่อกี้นะโอ้
มันเยอะมันเยอะเยอะจริงเยอะจริงโอ้
สกิบาน่ะ
โดนลุมล้อมไงทุกคนเกมเมื่อกี้แบบ โดนลุมล้อมมากเกินไป เจ็บนะ
เจ็บนะพี่คิม
พี่นี่แหละเจ็บนะ
โคโนมาครับ
ใช้สกายเลอร์ไปแล้วใช่ ใช้กระสือไปแล้ว
เจาะไป
เอ้ยดาว
ได้ใช่ไหม
ดาวดาวไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปอ้าวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะโชว์ชุดใช่ไหมยังไม่ได้โชว์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำคนนี้ก่อนเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เกมเมื่อกี้ก็ลืมแม่ มามาเก็บของ
ของเยอะแน่เลย
อู้ได้นะชาย
ใช่ไหม
พี่เก็บหมดละ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะชายมาดูมาดูมาดูชุดเรามาโชว์ชุดดีกว่า
มาสองคนเรา
เดี๋ยวหาที่หลบก่อนเดี๋ยวหัวโยก เดี๋ยวหัวโยก
ยืนกลางนี่
เฮ้ยนี่ทุกคนนี่ชุด แม่เราอุตส่าห์จบไงใช่ไหมชาย
ใช่พี่คิม
เราจบมาจากสถาบันเลยนะ
อีพี
เอ้ ยเราจบมาจากสถาบัน EP แล้วก็ต้องแบบแต่งชุดกันหน่อยชุดขั้นกันทั้งตัวเลยนะทุกคนหมวกก็ขั้นหนึ่งหน้าก็อีกขั้นหนึ่งเสื้ออีกขั้นหนึ่งกางเกงอีกขั้นหนึ่งและรองเท้าอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นการแต่งตัวไม่มีความเข้ากันเลยทุกคน <laughs> หน้าไปทางเองกางเกงไปทางว่าลิ้นพันกัน
นั่นไงอู้
ยัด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 ชายยัดยัด
ได
ได้ใช่ไหมเอ้
้ได้
ยเยี่ยมทำดีมากชายทำดี
เฮ้อ
คู่
สิบสามนัด
ไปซ้ำค่ะ
เหลือสิบสามนัด
ยังไงเก็บเอาสินี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่ซ้ำให้
โอเค
อยู่ได้เหรอ
ไปไหนละ
ไม่ใช่คนเมื่อกี้เหรอเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนเขาน่าจะอยู่แถวนี้ หาดูสิชาย
แถวๆนี้แหละพี่คิม
อุตส่าห์แบบอ้าวทุกคนเราเรียนซ้ำมาสี่ปีนะ
<laughs>
กว่าเราจะจบนะเออ น่ากลัวจัง
โอ้เห็นแล้วแล้วพี่คิมเห็นแล้วแล้ว
ยังไงยิงยิงยิงสกิล
เห็นหัวไหมเห็นหัวไหม
ฮะพี่อยู่ตรงไหนชายอยู่ตรงไหน
ตรงนี้พี่คิมตรงผมเนี่ย
พี่ไม่เห็น
เนี่ยมาแล้ว
ยิงสิสกินให้พี่หน่อย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้ว พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
มาพี่คิมกระสุนมันหมดแล้วอือหือมันเสีย กระสุนมันสโคปเมื่อกี้มัน กระสุนมันแม็ก ใช่ไหม
พี่เอาอยู่แป๊บนึง
เอาอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่หรอกอันที่จริงก็ไม่อยู่ โอ้นี่เพื่อนเพื่อน
<laughs>
สับไปมั่วแล้วสับไปมั่วโอ้โอ้
ขั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอวิ่งไม่ถูกจังหวะเราก็แหลกนะเราเนี่ย
อืม
เก็บของดีกว่า
เอ้า คนยิงอีกพี่คิม
ฮะ
คนยิงอีก
เอามองไหนมองไหน
เอ้า
ล้างเข่าดิ
ใช่ใช่
โอ้ค่อยๆคุยกันนะจ๊ะ
กำลังจะได้เกิดแล้วแต่เขาสะกิดอีกแล้ว นั่นไงคนนี่แหละ
อ๋อเห็นแล้ว
ก็มาคุมกำเนิด
โอเค ยัดไปเนาะเก็บมาเลยซ้ำๆให้เพื่อนเก็บบ้างไปเก็บเยอะไปชุบไอ้ชายก่อน
อืม
เดี๋ยวลุกขึ้นมาเนาะพี่มาเก็บของที่เดิมตัวเองเด้อ
โอเค
ไม่ได้เราอุตส่าห์จบจากสถาบัน อีพีเออเราก็ต้องถึกๆทนๆกันหน่อยแหมยกย่องสถาบันของเรา
อีพี เอามาพี่หมูกระทะ
มันไม่พี่มีแล้ว
น่ามีแล้ว
พี่ได้ยินว่าหมูกระทะใช่พูดหมูกระทะเหรอ
เอาไม่กระทะ
อะไร
อืม
แหมแสดงถึงการแบบหูเราดีไงทุกคน
อืม
เมื่อกี้พี่ยังเห็นเครื่องดีดอยู่ตรงนี้เลยเอ้าทุกคนเครื่องดีดมันมาแล้วมันจะพังไปเลยเหรอ
หาย
เมื่อกี้พี่เห็นเครื่องดีดแถวนี้นะ หรือตาฝาดวะ
หายวับเลย
รถไถหันสู แต่แบบเห็นอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
สโคปมันไม่โฟกัส
เฮ้ยมันจะไปยากอะไรแล้วถ้าเราอยากรู้เราก็
นั่นไง
วิ่งโง่ๆล่อสิ เห็นแล้ว
ข้างตรงไอ้รถเลย
ดาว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 
ได้ไหม ดาวแล้ว
ดาวครับดาวเกียนได้เลยนุ้ย เซโจรแน่เซโจรเซโจร
ศัตรูศัตรูศัตรูครับ
ระวังระวัง ยิงยิงยิง
โอ้หลบได้หลบดีเนาะ
เขาเขาไปกองแล้ว
ยาง ยางอีกโอ้ข้างในบ้านพี่คีข้างใน
เขามีกี่ตัว
สองตัวเอง
ใช้คำว่าสองตัวเอง
เขาล้มแล้วพี่คิวล้มตัวหนึ่งเขาชุบกันอยู่
ตรงไหนวะ
ข้างในโกดังตรงที่ชกมวยเนี่ยสนามอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ซ้ำเพื่อนแล้วโอ้ลงอีก
โอ้เพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษนะ
ยังไง
เข้าหลังหน่อยเพื่อน คนแรกทำอะไรไม่ได้
โอ้สามตัวเด้อ
ตุ้ม
ตรงตู้ชุบน่ะอดีตตู้ชุบน่ะ
ชุบวงดิ ไม่ใช่ชุบวงดิชุบ
ไม่อีกพี่พี่ยังมีคนอีกนะอย่าพึ่งนะ
เอา เอาเอาเอาพวกองยังไม่ตายเหรอ ผู้ชายยังไม่ตายเหรอ
เอ้า ย่างพี่คิม
โอ้แหลกทำอะไรไม่ได้เยอะ
ตรงนั้นระวังนะคนนะ
พี่เห็นแต่พี่ทำอะไรไม่ได้ใช่พี่แหลก
โอเค
พี่แหลก
พอลง
ใครเป็นกล่องวะ
ฮะ
ใครเป็นกล่อง
เพื่อน
เพื่อนเป็นกล่อง
ใช่
ใครอยู่
อย่านะอย่านะ
เจ็บชายเจ็บดาวดาวดาว
ขอให้ได้เข้าก่อน
ไปซ้ำเอาของเขาไป เขาดาวแล้วนุ่น
ได้ใช่ไหม
ใช่โอ้โห <laughs> ทุกคนทนดูกันหน่อยเด้ออาจจะเวียนหัวกันหน่อยนะ อาจจะเวียนหัวกันหน่อยนะครับ
อุ้ย ล้มแล้วครับ
เพราะว่าเขาแหลกเพราะว่าเขาแหลก ข้างหน้ามีตัวนี่ เดี๋ยวเด้อดักคนก่อน
มีพี่คิม
รู้สึกว่าเขาอยู่นอก
เอาไม่ยาแรกพี่คิม
ไม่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 เข้าวงเข้าวง
โอเค
โอ้ยเกือบเจ็บ
ศัตรูไม่นะไอ้วะเอ้ย
ตรงไหน
ข้างหน้าผมเลยนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บใช่เจ็บ
เจ็บนะ
เจาะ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 
เจาะเจาะ
เจาะเลยครับเจาะเลย
จุดนี้ต้องเจาะแล้วครับ
เจาะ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 รัว
เจาะแล้ว ว่าข้างหลังอีก ไม่นะมีไอ้วอง
ๆเขางัดโดนหัวเอ้ยไม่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 จะโดนซ้ำแล้วครับเฮลมี
กำลังไปกำลังไป
ชายยิงหน่อยข้างหน้าเลย
เฮ้ย
หน่อยยิงหน่อย
ยิงเอ้ยเพื่อน
ไอ้รับกระสุนทำไมไอ้มารับกระสุน
เพื่อนมา เพื่อนชุบได้ไหมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนครับ
เพื่อน
เพื่อนครับเขาอยู่นี่ครับ
เพื่อนเลย
คนแหลกก็อยากเกิด
อ่าระวังระวังนะพี่คิม
พี่ตายบอกก่อน เดี๋ยวพี่แหลกโอ้โห
มาไอ้
โอ้โหไม่ได้ยินเสียงไม่พอแหลกด้วยไม่เอานะ
ล้มไหมเนี่ย
ชุบอยู่ เอาพี่ไม่ชุบเหรอ
ฮะ
เอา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 ชายบอกผมไม่ได้เกิดสักที
เอ้า
โอ้ยเขาดาวแล้วนี่
เอ้ยเขาล้มเหรอ
โอ้ยพี่โดน
เอ้า อะไรอ่ะ
โอ้ยเพื่อนพอเหอะอย่าชุบเราไปไป นี่นี่นี่
เอือ
ไม่เออ
วันนี้ยังใกล้กันเลย
พอแล้วแหละดีแล้วให้เราพักเถอะเราแหลกมาก
<laughs>
เราไม่ไหวจริง เอ้ยชุดสถาบันเราโนหนึ่งอยู่แล้วใช่
ใช่
ของแท้
สุดยอด
ไปแล้วทุกคนสถาบันเลยนะบอกอีกที
อี พี
ใช่สถาบัน EP ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย